แต่เดี๋ยวตอนนี้เราสลับมาดูกันที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทย รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะครับ ไปพูดคุยกับคุณชัยยศจีวางกูลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ สวัสดีครับคุณชัยยศครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก็เดี๋ยวดูโอ้โหมีไทม์ไลน์สำคัญทั้งต่างประเทศก็มีเรื่องของเฟดบ้านเราวันนี้ก็ถือว่าประเดิมนะ ความระทึกขวัญทางการเมืองในรอบเดือนมิถุนายนนี้ <laughs> คุณชัยยศมองตลาดหุ้นจะตอบรับอย่างไรและควรกำหนดกลยุทธ์เช่นไร
ครับ ครับผมก็แน่นอนนะฮะเรื่องของประเด็นการเมืองเนี่ยเรา คุยกันมานานและนะฮะว่าคงจะเป็นตัวที่กดดันกับดัชนีนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวแรกนะเป็นคิวแรกนะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหลาย
อืม อืม
หลาย factor เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกนง.ด้วยนะเรื่องของการประชุมเฟดด้วยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับแหละนะฮะว่าวันนี้เนี่ยภาพของตัวดัชนีคงจะมีความผันผวน
อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าการซื้อขายเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของเบาบางนะเนื่องจากว่าเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยก็คงจะรอพวก factor พวกนี้ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อืม
อืมครับเอ๊ะถ้าดูจากตรงนี้เอาเอาเอาความชัดเจนจากภายนอกก่อนเรื่องของเอ่อวันนี้มี ซี พี ไอ กับตัวของประชุมเฟดตรงนี้ตลาดมองยังไงฮะคุณชัยยศ
ครับผมก็ ซี พี ไอ เนี่ยมองว่าน่าจะมีการทรงๆตัวนะฮะหรือว่าถ้าจะขึ้นก็ขึ้นนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมากอันนี้ก็ถ้าออกมาตามก็ตามคาดนะฮะซึ่งก็ถ้ามาออกมาแบบนี้นะเชื่อว่าเฟดเนี่ยก็คงจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับก็น่าจะคงดอกเบี้ยเอาไว้นะที่
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
อ่า ห้าจุดห้า ที่เดิม
อือฮึครับอือฮึอือฮึแล้วก็อีกกรณีของสัญญาณนะฮะว่าเอ๊ะถ้าออกมา
นะครับ
ซี พี ไอ อาจจะไม่ไม่โตมากหรือว่าเอ่อเป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้เนี่ย
อืมครับผม
เอ่อตลาดจับตาถ้อยแถลงของเฟดตรงไหนบ้างฮะถ้าดูจากตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยที่นักลงทุนโฟกัสเลยนะครับคือหนึ่งเลยคือตัวเลขเศรษฐกิจของเขาหลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวแล้วนะครับเพราะว่าทางเฟดเนี่ยเริ่มมีการดึงดึงเงินออกนะหรือว่า
อือฮึ อือฮึ อืม
คิว ที นะฮะ
อือฮึ
เริ่มดึงเงินออกมาแต่ว่าแบบไม่ได้ดึงเยอะมากจนจนทำให้
ครับ
ภาวะตลาดมันมันเป๋ไป
อือฮึ
นะครับเริ่มออกมาแล้วซึ่งตรงนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวลงมานะครับแต่ว่าสิ่งที่
ครับ อืม
อ่าผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยจะให้โฟกัสเลยนะคือเรื่องของตลาดแรงงานนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายๆตัวที่มัน
ครับ อือฮึ
ขัดแย้งกันนะอย่างเช่น
อือฮึ
non farm เนี่ยในช่วงวันศุกร์ที่ออกมาเนี่ยออกมาถือว่าโอ้โหโตแบบเยอะมากนะเกือบเกือบสามแสนถือว่าเยอะมากนะแต่
อืม <chuckles> อืม ครับ
ตัวเลขการว่างงานกลับเพิ่มขึ้นอันนี้มันมันมันขัดแย้งกันนะผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยต้องการดูตัวเลขนี้นะถ้า
อืม ครับ
ตลาดอ่าถ้าอ่าตัวเลขเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วตลาดแรงงานถ้าเฟด guideline ว่า
ครับ
ย่อตัวลงอันนี้จะเป็นบวกกับแนวโน้มของการลดดอกเบี้ยของเฟดในช่วงถัดๆไปนะครับ
อืม อืมอืม
อืม กลับมาในบ้านเราบ้างนะฮะอย่างที่บอกไทม์ไลน์สำคัญที่เกิดขึ้นดูสภาพการของตลาดช่วง สี่ห้า วันทำการที่ผ่านมานี่คุณชัยยศมองว่ามันตอบรับไปมากน้อยขนาดไหนแล้วมันตอบรับอย่างไรในลักษณะไหน
อ่าต้องบอกว่า คือก็อย่างที่เราเห็นแหละฮะว่าตลาดไม่ชอบอะไรที่มันเป็น overhang
อืม
อืม
นะฮะเออ
คลุมเครือ
หนึ่งเลยคือการเมืองเนี่ยต้องบอกโอ้โหยิ่งอะไรที่คาดการเดายากๆนี่นะตลาดยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เลย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งก็โอ้โหก็เห็นแหละฮะมันก็หลุด low ลงมาหนึ่งสามสามศูนย์เอาไม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปตามนั้นเลยนะครับซึ่งถามว่าถ้าโมเมนตัมของการเมืองเนี่ยถ้ามันยังไม่มีความชัดเจนอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
ครับ
จริงๆต้องบอกไทม์ไลน์เนี่ยมันไปถึงปลายเดือนเลย อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยแหละนะฮะว่าคงจะทำให้ตัว
อืม
SET Index เนี่ย อาจจะขยับเขยื้อนได้ยากนะฮะทางฝั่งขึ้นนะอาจจะขยับเขยื้อนได้ยากนิดนึงนะ
อือฮึ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดผลการตัดสินออกมาแล้วเป็น worst case เนี่ยอาจจะทำให้มีdownside ในการลงได้นะครับ
อืม
อืม
เอาละเราไม่พูดถึงแนวคิดทางการเมืองแต่เอามุมมองของตลาดการตีความการแปลนัยยะของตลาดคือสมมติโอเคผลการตัดสินออกมาทางหนึ่งทางใดสมมติเอ่ออาจจะเป็นคุณกับพรรคก้าวไกลตรงนี้ตลาดจะมีเซนติเมนต์ที่ดีขึ้นไหม
อืม ผมคิดว่าวันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นเป็น เป็นเป็น choice หลักมากนะฮะในเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับเพราะว่าคือทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นฝ่ายค้านอยู่นะครับคือเขาต้องบอกว่าบทบาทในเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เยอะอยู่แล้วถ
อืม อ่า
อืมครับ
ูกไหมฮะแต่ตัว point จริงๆเนี่ยก็คือสัปดาห์หน้านะเรื่องของทางคุณทักษิณแล้วก็
อือฮึ
ถ้าเป็นไทม์ไลน์คือปลายเดือนของคุณเศรษฐาอันเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่ต้องจับตาเลยเพราะว่าเขาเป็นฝั่งรัฐบาลนะครับ
อืม
นโยบายอะไรต่างๆเนี่ยต้องออกจากฝั่งนี้นะครับเพราะนั้นถ้าตรงนี้เกิดมีการขยับเขยื้อนหรือต้องปรับต้องเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า SET Index นี่น่าจะกระทบอยู่ประมาณหนึ่งเลยผมว่ามีโอกาสที่จะหลุดพันสามได้นะถ้าออกมาเป็น
อืม
worst case นี่ครับ
อืมแต่ก็คือตรงไปตรงมาตามนั้นคือว่าถ้าผลการตัดสินออกมาแล้วดีกับตัวของนายกดีต่อคุณทักษิณ เอ่อตรงนี้ก็ตลาดเองก็จะตอบเป็นบวกด้วย
อ่า
ถูกไหมฮะแต่ในทางกลับกันก็จะตอบรับเป็นลบก็คือตรงไปตรงมาในลักษณะนั้น
ใช่
โอเคนะ
ครับคืออย่างนี้นะฮะอยากให้เรียนอยากเรียนนักลงทุนอย่างเงี้ยคือภาวะตลาดเนี่ยจริงๆต้องบอกเขาเขาไม่ได้แคร์นะฮะว่าจะเป็นท่านใดขึ้นมานึกภาพออกไหมฮะแต่เขาแคร์ว่านโยบายทางเศรษฐกิจหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลข
อืม อ่า
GDP หรือว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนเข้ามาก็แล้วแต่คุณจะต้องทำเรื่องนี้เนี่ยก่อนแบบด่วนๆเลยนะ
อืมอืม
อืม
ฮะเพราะว่า GDP บ้านเราเนี่ยโอ้โหยิ่งคาดการณ์ยิ่งลงมาทุกทุกๆครั้งอย่างเงี้ยนะฮะมันมัน
อืม
อือฮึ
มันเป็นโจทย์ใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมว่าตลาดเนี่ยจะแคร์ในเรื่องนี้มากกว่าว่า
โอเค
ต้องมีรัฐบาลเข้ามาแบบอ่า run เศรษฐกิจต่อนะออกนโยบายพวกการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ต่อเนื่อง
อืมก็คือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่า
ครับ
อือฮึ
จะเป็นใครก็ตามแต่ตลาด
ไม่ว่าใครก็ได้ใช่
ให้น้ำหนักกับเรื่องของความต่อเนื่องทางการกระตุ้นเศรษฐกิจในการออกมาตรการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจโอเคอันนี้ชัดเจนคุณชัยยศสถานการณ์อย่างนี้นักลงทุนกำหนดกลยุทธ์อย่างไรหุ้นกลุ่มไหนดูแล้วอาจจะเป็นโอกาสหรือกลุ่มไหนดูแล้วเป็นความเสี่ยง
ถูกครับ ครับ ครับผมก็ช่วงนี้ก็คงจะต้องไปเป็น Defensive มากขึ้นนะฮะอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับเพราะว่า
อือฮึ
อืม
ด้วยภาวะแบบนี้เราเราก็มองว่ามันยังมีความเสี่ยงในหลายๆด้านนะครับเพราะฉะนั้นเรามองเป็นภาพของตัวหุ้น Defensive นะครับตัวแรกที่เราเลือกมา ก็คือราคาหุ้นเนี่ยนะฮะมีการปรับตัวลดลงนะแม้ว่าในงบ คิว หนึ่ง เนี่ยจะออกมาประมาณ สี่พัน ล้านนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็น new high ของเขานะแต่ราคาหุ้นนี่ลงเอาลงเอานะฮะเพราะนั้นเนี่ยเรามองว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ
อือฮึ ครับ
contrast กัน
อืม
นะครับเพราะนั้นเรามองว่าจังหวะของการย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะในการทยอยซื้อสะสมได้นะครับโดยในส่วนของตัว ราคาพื้นฐานเนี่ยนะฮะของตัว BDMS เนี่ยนะฮะเราให้ไว้ที่สามสิบเจ็ดบาท
ครับ
อืม
นะครับสามสิบเจ็ดบาทนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะล้อไปกับพวก การนโยบายของทางภาครัฐนะก็คือวันนี้เป็นแนะนำเป็นตัว Gulf Energy
อือฮึ
นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยเร่งในเรื่องของตัว
ครับ
พี ดี พี นะฮะคือตัว ไฟฟ้า
ครับ
พลังงานทดแทน
ครับ
นะครับที่ที่ที่อ่าที่เป็นประเด็นอ่าที่เหมือนกับว่าอยากให้มันมีเรื่องของการ
เพิ่มสัดส่วน
อ่า renewable มากขึ้นอ่านะฮะ
อืม
อือฮึครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าตัว Gulf Energy เนี่ยซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยนะฮะก็คงจะได้รับประโยชน์ในจุดนี้นะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งเลยก็เป็นกระแสของตัว อ่าพวก Data Center ที่จะทยอยเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
อ่ามีแผนไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะครับ Google Alibaba อะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเขามีแผนที่จะเข้ามาลงทุนประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น Infrastructure ของตัว Data Center แบบ ชัดๆเลยก็คือไฟฟ้านี่แหละครับมันต้องเสถียร
อืม อืม
นะครับซึ่งก็แน่นอนนะฮะคนที่ ให้บริการในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าพวกนี้นะฮะก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยนะครับก็แนะนำซื้อนะครับในส่วนของ Gulf Energy นะครับราคาพื้นฐานที่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะครับ
อืมครับ นะครับก็เป็นสองหุ้นนะครับที่เป็น
อ้าว
Defensive Stock ในช่วงนี้นั่นเองนะครับนะครับ
อืม อ่ะ คุณชัยยศครับ กราบขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชัยยศจีวางกูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
อืม